ขออนุโมทนาบุญ คุณโยมสายัณ กันทเดช คุณโยมแพทย์หญิงนินคำน้อยวัน อุทิศให้ นายสำรอง นางไข่มุกน้อยวัน คุณโยมสิริพรชานุ คุณโยมแพทย์หญิงธิดารัตน์จิรพงษ์เจริญราบ คุณโยมรองศาสตราจารย์ดร.มนัสทิศวัน คุณโยมวัชพลกิษดายุรัตน์ คุณโยมเรืออากาศตรีกำพลศรีโพ คุณโยมแพทย์หญิงกอบกุล ภาวกุล ที่รับเป็นเจ้าภาพถวายเพลวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2567 ลูกพระลูกเณรโรงเรียนวัดป่าเเม่จริมโสภิตาราม จึงขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้ สาธุ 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 ขออำนาจบุญบารมีธรรมทั้งหลาย ขออานิสงส์แห่งการสืบทอดพระศาสนากลางป่ากลางดอย ขอกุศลเหล่านี้จงมาประมวลรวมกัน ให้คุณโยมทั้งหลายมีตบะเตชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครอง ปกป้องรักษาให้คุณโยมทั้งหลาย จงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย อุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องผ่าน ให้เจริญไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติบริวารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบไปด้วยกุศล ขอให้สำเร็จผล ดังที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้วทุกประการเทอญ สาธุ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปาจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตารโยสุขีทีขายุโกภวะ อาภิวาทนาสีเลสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารัง